สวัสดีค่ะทุกคน เปิด อี พี แรกของเมย์กับเมย์ไปเรื่อยนะคะ ใน topic ที่ว่าประสบการณ์ยู่จนเงินหมดบัญชี ต้องขอเกริ่นก่อนเลยว่าก่อนที่เมย์เนี่ยจะมาเป็นเทรดเดอร์ full time นะคะ เมย์เนี่ยก็เคยเป็นพนักงานประจำมาก่อน ซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเมย์เทรดหนักมากนะคะ เรียกได้ว่าเทรดทุกวันนะคะ แล้วก็บวกทุกวันด้วย ที่สำคัญได้เงินเยอะกว่างานประจำอีก แต่เมย์เนี่ยใช้วิธีการเทรดแบบไม่ตั้ง เอส แอล เลยทุกคนทุกไม้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่วงวิกฤตค่ะ เกิดสงครามทุกคน ซึ่งแน่นอนเลยนะคะว่าราคาทองเนี่ยบินแบบ อื้อหือ บินโหดมากนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ sell เหมือนกัน แล้วเมย์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ได้ sell มา <laughs> เรามันก็ใจสู้ซะด้วยนะคะ เราก็เติมไม่พักเหมือนกัน ไม่ใช่แค่เติมไม้นะคะ แต่เติมพอร์ตด้วย แล้วเติมไปทั้งหมดรวมๆนะคะ ประมาณหมื่นเหรียญด้วยกันเนี่ยก็เครียดมากแล้วก็นอนไม่หลับ
ซึ่งตอนนั้น
ต้องมาพะวงกับออเดอร์ทุกคืนเลยนะคะ ว่าเอ้ยพอร์ตเราเนี่ยมันจะไหวไหม หรือว่าพอร์ตเราเนี่ยจะแตกหรือเปล่า จนสุดท้ายค่ะเมย์ก็ไม่ไหว แล้วก็ได้มีการ cut ออเดอร์ทั้งหมดนะคะ ตอนที่ทองเนี่ยมีการ all time high พอดี ซึ่งต้องบอกเลยว่าณตอนนั้นเนี่ยจากพอร์ตนะคะหมื่นเหรียญกลายเป็นหนึ่งร้อยเหรียญภายในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง เราเมย์เนี่ยถึงกับเคว้งเลย แล้วเงินเนี่ยหมดแล้วนะคะ ไม่ใช่หมดพอร์ตธรรมดานะ แต่หมดบัญชีด้วย สิ่งที่เมย์ได้จากเหตุการณ์นี้เลยคือ ทุกครั้งที่เรามีการออกออเดอร์เนี่ยเราควรตั้ง เอส แอล ทุกครั้ง และอย่าได้มี mindset ที่ว่าเดี๋ยวมันก็วนกลับมานะคะ เพราะมันไม่เสมอไปนะทุกคน ที่สำคัญนะคะ สุดท้ายเลย เราควรมีแผนการเทรดที่ชัดเมย์อยากจะฝากถึงพี่ๆนักเทรดนะคะ
เจน
ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเทรดอยู่นะคะ เราอาจจะรู้สึก down รู้สึกท้อว่าการเทรดเนี่ยก็เหมือนการวิ่งมาราธอนทุกคน ไม่ใช่การวิ่งระยะสั้น ความสำเร็จไม่ได้มาจากความเร็ว แต่มาจากมีสติและมีวินัยอย่างต่อเนื่องสุดท้ายนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ว่าเมย์เนี่ยจะมาพูดเรื่องอะไรอีกนะคะ ก็รอติดตามกันได้เลย